ฮัลโหลก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ นี่คือคลิปแรกของผมนะ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ คือ รหัสเก่าผมโดนโกงไปครับ แล้วผมก็เลยสร้างรหัสใหม่เล่นมานะครับ นี่คือ D สามเกมแรกของผม ดูถึงที่ผมเจอดิ แหมเฮียตัดก็ไม่เป็นนะ งั้นค่อยๆพัฒนากันไปครับ มาที่ซีดอฟเนี่ยเป็นไง มาถึงภาคเลย เมสซี่ อึ๊บ แต่ทีว่าโหดจริง เฟกเฟกไม่ติด โอ้ แล้วโดนสวนอ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ ขอที่อ่ะ โอ้โห อื้อหือได้ยังไงอ่ะ อ๋อ มาได้ไงอ่ะ ในเบลล่า เบลล่าจี้มา โอ้กุลิตหนึ่งสาว อึ๊บ โอ้ยเยอะไปเคลียร์ดิ โอ้ย สไลด์อะไรเนาะนั่น อะไรอย่างเนาะ โอ้ ผมเชื่อนะ แล้วผมคิดว่าหลายคนเป็นนะกองหลังครับ เคลียร์ไม่ได้ แม่งยืนกันสามคน กุลิต แม่งยืนหัวโดคนเดียว เป็นประตู เออ แต่เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ทีมเราก็งั้นอย่างนั้นน่ะ เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่ว่าผมสร้างงานนี้ได้สองสามวันน่ะ เออ วิติด เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ตัวฟรี เจ้าเปโด โอ้โห เชลซี ผมแฟนเชลซีนะ ภูมิใจมากเลย ปึ๊บ โอ้ย กุลิตก็แข็งเหลือเกิน โทษทีนะทุกคน ผมนอกเรื่อง โอ้ฮะ โอ้ ง่ายจุง เงินสินะที่ชนะทุกอย่าง ก็ เราก็ต้องสู้ครับ มีเท่าไหร่ก็สู้เท่านั้นนะ เป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะครับ ที่ตัวละครเราสู้ไม่ได้ครับ แต่จิตใจนะครับ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ ถึงเราแพ้เราก็ไม่แพ้ พูดให้งงไปงั้นอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ นี่แหละอึ๊บ เมสซี่ ปาปิก้า ปาปิก้าให้เดยอง ฟอง แฟง ลิบลี่ เดยอง เดยอง คนละยอง อื้อ ส่งไปทำไมนั่นน่ะ เทียดอฟ ไม่ถึงนะ โอ้ฮะ ง่ายจุง แล้วฟานไดวิ่ง โอ้โห วิ่งเข้าตรงนี้โดนตัวนู้นหรือ โอ้โห ดอนนะครับ ดอนนารูม่านะครับ กิเลจิบุฟฟอนหรอ เจอดอนหน่อยไหม ก็พูดไปงั้นนะครับ ไม่แก้ว คาฟู คูฟ่า นี่ไง และซาลิบา ยก ยก ฮะ ยกให้แฟนบอลนะฮะ คาฟู เบเลล่า คาฟู นี่ ซาลิบาเก่งมากนะครับ ใครที่ คงไม่มีใครทีมกากไปกับกูแล้วล่ะ ขอโทษทีครับท่านผู้ชม อุ้ย อืม กู อะ ตัดงี้เลยเหรอ โทษทีครับ ตัดต่อครั้งแรกในชีวิต เมสซี่ อุ้ย แล้วได้ไง เจ้าเปโด มาที่เซดอฟ แทงมาที่ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้เจ้าเปโดแป๊บ กูตัว กูตัวเซฟจังเลย เจ้าเปโดไม่ยิงเหมือนชีวิตจริงหน่อยวะ เมสซี่ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ ปาปิก้า โอ้ยแย่งหมงแย่งตัว และคุกคิกได้หน่อยไหมล่ะ ได้หน่อยไหมล่ะ เอ็มบัปเป้ได้ไง ดิเบอรี่ โอ้โห แล้วโล่งๆ เห็นไหมน่ะ แล้วทับทัด อึ๊บ โอ้ย ฝีมือยังมีอยู่นะครับ ตัวสู้ไม่ได้ เราต้องใช้ฝีมือเข้าสู้นะครับทุกคน แต่นี่นะครับ ครึ่งแรกผมสู้สุดชีวิตผมแล้วล่ะ มันได้เท่านี้ไง นี่ผมอัดเสียงก็ลากยาวอ่ะ คือผมทำไม่เป็นไง ผมเอามือกดค้างอยู่เนี่ย เป็นไงอ่ะ สู้ไง สู้ไง ซีดอฟ จังหวะนี้ เปโด เมสซี่ อู้ บูสเกต เร็วจุง อืม ไม่มีแล้ว ครึ่งหลังเป็นไง super sub เอ็ม อุสมานเดมเบเล่ ลงมาเปลี่ยนเกมนะครับ ตัวนี้ super sub นะครับ ใครไม่มีไปเปิดกันได้นะครับ แล้วดู แล้วดูทีมเขาสิครับท่านผู้ชม อือหือ โอ้โห กี่พันกี่หมื่นละนั่น โอ้ย แต่ผมยิงได้ลูกนึงผมก็โอเคนะ เอาตัดมาแล้ว คือเขาเติมไปเยอะอะครับท่านผู้ชม โอ้ดูดิยิง ไม่รู้แหละว่าเขาเติมหรือเขาซื้อยังไงมา แต่ เราสายฟรีอะเนาะ ได้เท่านี้เราก็โอเคแล้ว ไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องหวังชนะหรอก เล่นเกมไม่มีความสุข แต่ผมก็อยากชนะนะ ผมพูดได้แค่นี้นะ เออฮะ ปัดทำไมอ่ะ เอาแล้วผมสวนดิ และสวนดิ เอา ฮะ โอ้ฮะ โอ้ เหนื่อยว่ะ เจอจังหวะอย่างนี้แล้วเหนื่อย อุ๊ย ปาปิก้ายก อือหือ อุสมาน อันนี้คือ super sub ของเรานะครับ super sub เป็นไง ส่งมาที่ฟองแฟง ฟองแฟงใส่ซ้าย เออ เป็นไงอ่ะ เปลี่ยนตัวเลยละกัน นี่ไปเลยใส่ซ้ายไหมล่ะ โอเบด้านะครับ ใคร จะพูดอีกแล้ว ใครที่ไม่มีกองหน้า เออ ทุกคนก็นั่นแหละ ดูผมไว้เฉยๆอ่ะ ผมอยากเติบโตไปพร้อมกับทุกคนไง อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมาทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมอยากทำมานานแล้วล่ะ นะ เออ บันทึกชีวิตไง ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ย เราได้อยากทำในสิ่งที่เราทำมันก็โอเคแล้ว เออ กูเล่นเกมฟุตบอลกูมาพูดอะไรก็ไม่รู้ เออ ดูทีมเขาอีกที ผมคนสู้ชีวิตไงครับ ก็เหมือนในเกมน่ะ ผมสู้หมดอะ ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะร้อยเจ็ดร้อยแปดอะ เออ ผมเก้าสิบแปดผมเอามาเล่นน่ะ เห็นไหมนูนเยสผมอะ เอ๊ะ แปดสิบเก้าดิ ยังไม่ถึงด้วย เก้าแปดยังไม่มีอะ โอ้โห ทีม อุ๊บมาไง ตัดมาเลยแล้วกัน ครั้งแรกอะเนาะ ถือว่าเป็นการทดสอบแล้วกัน ใครที่หลงมาดูผมขอบคุณมากนะ ต้องขอโทษด้วยนะ ดูเกมกันดีกว่า เอ็มปาเป้ อุ้ย โอ้โห แล้วพลิก พลิกสวย บอลเบเด้ บอลเบเด้เขาอะดิ โอ้โห และส่วนแต่ละที ลูมิดิเก้ โอ้โห ฮะ คุณจะแทงอย่างนี้ก็ง่าย เอ้ย ฟานไดฟ์ โอ้โห ยังส่งได้นะ เมสซี่ อุสมานเดเมเล่ยังได้อยู่ อุสมาน ครึ่งหนึ่งทีให้เมสซี่ เมสซี่ บอลเบเด้ โอ้บอลเบเด้หลอกสวย โยกสวยแล้วซัด โอ้ย ถ้าเข้าผมก็คงดีใจสุดชีวิตอ่ะ ทีมเรามีอยู่แค่เนี้ยเนาะ ลูกเตะมุม สู้เขาได้ไหมเนาะ ตัวสแตท เฮ้ย เล่นสูตรไง เราสู้ไม่ได้เราเล่นสูตรดิ แล้วเรามีเซียดอฟ ฟิโนเมนอลพาร์ท เอ็มบัปเป้ อืม บูสเกต เฮ้ย ได้ปะ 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 อุ้ย โอ้ แล้วช็อป ฮะ ฮะ จุดโทษดิ อุ้ย ยังได้อยู่เซียดอฟ เอ็มบัปเป้ เมสซี่ เมสซี่ ยึกยัก โอ้โห ว้าว ท้อแล้ว เฮ้ย โล่งๆ อะไร ติ๊กต็อก เข้าร่วมเพื่อลุ้น เอ้ย ดูเกมก่อน โอ้โห เบเลล่า เอียงและปั่นขวา นิ่ม นิ่ม มันง่าย เอาจริงๆนะผมไม่ได้ ไม่พูดด้วยแต่หาว่าอ้าง แต่ก็มันจริงอะครับ ถ้าตัวเราได้เปรียบขนาดนี้มันทำอะไรก็ง่ายหมดแหละ ดูดิผมตั้งใจเล่นสุดชีวิตอะผมยังสู้เขาไม่ได้เลยอะ โอ้ ท้อแล้ว พลาดก็ท้อแล้ว ตอนเล่นยิ่งท้อนะ แต่ใจมันสู้อะ เลือดนักสู้พ่อไม่ อุ้ย ดูจังหวะนี้ก่อน ทำไร อุ้ย ได้ ได้ อ้าว ส้มหล่นอุสมานส่งมาที่โอเบดา โอเบดา แล้วก็เพื่อนๆครับ คือผมทำเพราะผมอยากทำอ่ะ ไม่ดูก็ไม่ต้องดู โอ้ย แต่ไม่ใครไม่มีใครดูถึงตอนนี้หรอก แต่ถ้าใครดูถึงตอนนี้จริงนะ ผมขอขอบคุณมากๆนะ มันเป็นครั้งแรกของผมนะ พูดไม่รู้เรื่องยังไงก็คอมเมนต์ได้เลย จะด่าจะอะไรผม เก็บ เก็บไปปรับปรุงหมดนะ ผมเป็นคนอย่างนี้นะ เก็บมาปรับปรุงครับ ก็หลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้ว ผมอยากมาฝากให้เพื่อนๆนะครับ ที่เล่นเป็นนะ ตัวเราจะดีไม่ดีครับ เราเล่นไปเถอะ เล่นให้มันสนุกครับ ไม่ต้องซีเรียส แต่ผมซีเรียสมากนะ เออ แล้วก็คนโกงนะ รหัสผมไปขายผมโง่ยังไงที่ไม่กลางอ่ะ แต่อย่าไปหาทำนะครับ โกงรหัสคนอื่นนะมันทำร้ายจิตใจนะ กว่าผมจะกลับมาเล่นได้ก็สักพักอ่ะ ขอบคุณครับ